ไม่คุณนุกเอางี้ไหมล่ะคะ
ครับ
ถ้าคุณเป็นห่วงน้องอะคุณก็เข้าไปอยู่แทนน้องได้ไหมคะ
เดี๋ยว
ผมเข้าได้เสมอ
ไม่ กติกาคือกติกาพี่ เดี๋ยวเขาก็ว่าปลายไม่เคยโดนอีก
งั้นเข้าไปอยู่ด้วยกันเลยได้ไหมคะ
เออ
ไปอยู่เป็นเพื่อนน้องอะค่ะ
เอาอย่างนี้กองเชียร์ว่าอย่างไงถ้าอยากให้นุกกับปายเข้าตู้เดียวกันกดเลขหนึ่งมารัวๆตอนนี้เลยกดเลขหนึ่งมารัวๆถ้าอยากให้ทั้งคู่เขาเข้าด้วยกัน เขาจะไม่พลากจากกันกดเลขหนึ่งมารัวๆเลยฮะ
ต้องถามเขาก่อนว่าเขาอยากให้ผมเข้าไปด้วยหรือเปล่า
ไปปายอยากให้เข้าไปด้วยไหม มาเหรอ ไอ้เลขหนึ่งมาแล้วเว้ยเลขหนึ่งมาแล้วเว้ยโอ้ยตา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 ยพี่เป๊กกี้ครับขอสามคำฮะ
ยังไม่เห็นเลยค่ะเนี่ย
นกอย่าเพิ่งเข้าไปนก
เข้าไปอยู่
นกออกไปก่อน
ในแสงไฟก่อนเลยค่ะ
นี่
ไม่ใช่
ออกมาก่อน
ออกมา
นี่พี่เป๊กกี้เขาบอกว่าอยากเห็นเป็นบุญตาเพราะว่าเขาเป็น FC ของนุกธนดลมาโดยตลอด
โหบอกได้เลยค่ะว่าขนาดไกลๆยังขาวขนาดนี้เลยค่ะคุณ ขาวและแน่นค่ะ
10เต็มหักไหมฮะ
เอาไม่หักให้ไป20เลยค่ะ
โอ้ตายแล้ว เข้าตู้พร้อมกับปลายปลายไม่มีใครจะแยกเขาทั้งคู่ออกจากกันได้ เพราะว่าปลายแพ้นุกก็ต้อง จัดไปพร้อมๆกันแต่ว่าเราจะให้คู่นี้เป็นคู่ไฮไลท์ว่าจะโดนอะไรหนักสุดเราจะเริ่มต้นที่ตู้ของเบสก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ตู้เบอร์2นะครับตู้ของเบสนะฮะ เอาล่ะเราจะนับ1 2 3พร้อมกันเบสยืนนิ่งๆแล้วปิดตาไว้นะ ปิดตาไว้นะมันเข้าตาไม่รู้นะ
กิ้งกือเหรอ
มันเข้าตาไม่รู้นะ3 3เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เลขหนึ่งเขาจะคือที่หนึ่งของคนไทยทั้งประเทศเขาจะคือสุดยอดของ การโดนทำโทษในวันนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะโดนอะไร
พี่ท็อปถ้าพี่ยิ่งพูดนานข้างในนั่นคือโซ่แส้กุญแจเทียนแล้วนะคะ
ใช่ฮะ
เขาเริ่มมัดมือกันแล้วนะคะ
อ้าวโอเค คุณนุกคุณจับคุณไปปลายเอาไว้อย่าให้ดิ้น พร้อมนะครับ พร้อมนะ หลับตาไว้ครับเมื่อกี้ตู้สองนี่เขาโหดแล้วผมว่าตู้เนี้ย โหดหนักกว่าเดิม ไม่รู้ล่ะอาจจะเป็นโคลนเละๆมาก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ1
โอ้โห
2
งู
ยัง
เดี๋ยวนะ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 เต๊ะ
ฮะ
ถ้าจะแกล้งเขาแล้วมันง่อยขนาดนี้กลับมานั่งเฉยๆดีกว่าวุ่นวายและรำคาญมาก
ตายแล้ว นุกไม่ให้ปายโดนเลยอ่ะกล้อง close มาหน่อยสิ
พี่ท็อป พี่ท็อปค่ะพี่ท็อปเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค้างไว้อย่างนี้สัก2 อาทิตย์ได้ไหมคะ
โอ้โห
ค้างไว้ 2 อาทิตย์เลยเหรอฮะ
มันนานเกิน
ใช่ตอนนี้คนดูฟินมากเลยคุณค้างไว้ก่อนได้ไหมคะขอ2 อาทิตย์ดิฉันขอยืนเก็บภาพเป็นความทรงจำก่อนค่ะ
พี่เป๊กมาเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนหน่อย
ค้างไว้ก่อนสิคะค้างไว้ท่าเดิมก่อนสิคะ
ค้างไว้ก่อนท่าเมื่อกี้ค้างไปสอง
ขอท่าเดิมก่อนเลยค่ะ
ท่าเดิมท่าเดิมท่าเดิม
ขอท่าเดิมค่ะโอ้ดีมาก
โอ้ยงานดี
มันปัง คุณเอามือเท้ากระจกด้วยสิคะเท้ากระจกค่ะคุณนุกโอ้ยดูดี
โอ้แต่ละ
โอ้ยตายแล้วปกป้องค้างไว้เลยค่ะค้างไว้ค่ะ
ปกป้อง อ้าวหนึ่ง สอง โดนครับ
โอ้
โอ้
ย
ย โอ้